Stop! No! Just stop it!
แจ๋วกระท่อมโลหิต ด่านนี้มัน ค่อนข้างแคบเลย เอาวางไว้ตรงแบบ โอเคตรงนี้เลย เนียนดี <laughs> วางตรงหญ้านะ โอเคผมเจอร่องรอยคนละ มาเพื่อนมาโอเคผมเห็นแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปฮะ นี่อันหนึ่ง มา โอ้โหเพื่อนอ้อมไปไหนเนี่ยเปิดกล่อง ใจเย็น อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหติดแท็บ น่าจะงานหยาบแล้วข้างหน้ามีแท็บอยู่นะ จะวนปะ ไม่วนอะเข้าบาเล็ก
Fuck you!
เย็ดเคออกได้ไงวะน่ะ โหแท็บโคตรกากวางนี้แหละ แท็บผมโดนดิ้นหมดเลยนะโดนดิ้นก็ไม่เป็นไรฮะก็ ค่อย เก็บแท็บใหม่เนาะ มารอบนี้จะไปไหนต่อ ไล่เก็บแท็บก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่มีใครได้ปั่นเครื่องอะ มีเนียนี่คนหนึ่งนะจำไม่ผิด นี่ไง <laughs> เครื่องเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง เชอริวน่าไปปั่นนะ โอ้โหโซนนู้นด้วยนะ เอาวะ เนียนอะไรขนาดนั้นวะ ตายยากด้วยวะ ไหลวะเนี่ย ผมเอาป๊อปมาไม่ได้ใช้เลยเขาอยู่เครื่องนู้นด้วยวะ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยไปไล่ คนปั่น <laughs> โอ้โหเครื่องบ้านเล็กก็ไม่ใช่บ้านเล็กดิไอ้ใช่แล้วบ้านเล็กโดนที่แท็บหมดเลย เดี๋ยวเก็บแท็บเลยฮะ มา โอ้สปิน เที่ยวนี้ไม่มีแท็บผมเลยอะ มาขึ้นรถเหรอทันปะ ฟันหลังไปทีหนึ่ง บังนี่เลยฮะมันใส่ <laughs> พวกชอบขึ้นรถเครนเนี่ย โอ้โหแท็บไกลเกิน ยังไม่มีใครช่วยอีกอะ ต่างคนต่างมาป่ะวะเนี่ยเฮ้ยยังไง หวัดดี เดี๋ยวไว้ข้างหน้ามีแท็บอยู่นะ <laughs> เข้าผิดลายเพื่อนทางนั้นมันเข้าไม่ได้โอ้โหไม่ได้ไล่ด้วยชิบหายละ ให้ตายเหรอวะ เซ็งเลยเก็บแท็บก่อน <laughs> มันต้องไล่เท่าไหร่นะสี่คนป่ะยากมากอะ คนนี้ตายยากแน่นอนอะปราบ ไม่มี ไม่มีก็สวยอะ อุ้ม เดวิดกันไม่ใช่เดวิดเดี๋ยวไว้ มันต้องปล่อยเขาเล่นกันอะ ไม่งั้นยากอะ อ่ะเอ้ามันไหลวะเนี่ย โอ้โหดวงดีไปป่ะเอาดีมาจะไปดึงใคร ไหนเนี่ย สวัสดีเพื่อน ห่วย ไม่ได้ทำละ quest ให้ตายเถอะ ช่างมันนะไปตาหน้าก็ได้คือตานี้เขาแบบ มีคนสะกดรอยอ่ะคือโดนที่แท็บรัวๆมันทำไม่ได้อ่ะ ทำยากมาก เชอริวจำผิดติดแท็บบ้านเล็กเราอะแล้วก็ไม่รู้ข้ามไหนละ เฮ้ยเดี๋ยวเราเดินหาเชอริวก่อนเลยจะมีใครหลุดฮุกไหมถ้ามีนี่ก็เกมยาวนะยังไงผมเจอละคงไม่มีใครดวงดีขนาดนั้นหรอกมั้ง อะไรวะเนี่ยที่แบบว่าตอนตอนไม่ได้เอา quest มาเนี่ยคือเหยียบแท็บกันรัวๆแบบ ปับปับปับเลยที่เอา quest มาเนี่ยคือแบบห่วยคือชอบมาเหยียบตอนที่ไม่ได้ไล่อะที่วางแท็บปั๊มแต้มก่อนเนาะ ไม่มีแต้มเลยได้ปะรอบหนึ่งไม่ได้ละ <laughs> เชียก็ จีจีครับผม ชิบหายด่านปฐมนิตวิทย์ จะเล่นยังไงเนี่ย ดีเอาแถบดำมาอยู่เดี๋ยวลองวางตรงนี้เออ ก็ก็ตามนั้นนะ รับผลกรรมไป สิบเมตร ไม่เกินไม้ใช่ไหมตรงนี้อันหนึ่งอะได้ดิเออนึกมันจะไม่ได้ละ ก็ค่อยๆวางแท็บไปฮะ นี่อันหนึ่ง วางในที่ที่เซอร์เขาจะไม่คิดว่าเราจะวางอะแล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งอะ สวย เท่านี้ถิ่นนี้ก็เป็นของเราหมดละ ด่านนี้มันมีสองชั้นอะคือน่าจะคุมโซนยากอยู่อะเดี๋ยวเราเดินเก็บแท็บก่อนนะ น่าจะปั่นอยู่เครื่องนู้นนะตรงที่แท็บผมอยู่อะเฮ้ย เดี๋ยวไว้ สุดแดงแจ๋เลย ใจเย็นเพื่อน เรามาเก็บแท็บอยู่เฮ้ยโอ้โหเฟลิก เฮ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย What the fuck โอเคเราโอ้โหข้างบนนี้ผมไม่มีแท็บเลยเนี่ย และเครื่องผมก็แบบอือหือ โอเคไม่เป็นไรอะไรคน ปั่นไฟก่อนเนาะไปในถิ่นที่เราวางแท็บไว้อะ นี่ไง กระทืบเครื่องก่อนเลย ลงข้างล่างแล้ววะเจ๋ว โอ้โหไม่เข้าโซนนู้นด้วยนะ ตายเดี๋ยววะไล่อย่างนี้ยากอะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไล่เขา จนจนล้มแบบ นี่อันหนึ่ง เฮ้ยโซนนี้ของเราหมดละ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บดิเอ้า ไอ้แท็บอะไรวะเนี่ย ไม่เหยียบเฉย เอาเอาทางตันนะเพื่อนอะไรเนี่ย ข้างบนไม่มีแท็บผมเลยอะ โอ้จุบแบบไม่มองหลังเลยวะ เพื่อนมาผมต้องเอาสักคนหนึ่งอะ ลงข้างล่างไปไม่ลงอะ โอ้ มายัดไม้เลยมา ตายยากปะ <laughs> คือถ้าเขาตายยากไปเฉยๆผมตีเขาไม่ได้นะแต่เขากดว่าไงพับไม้มาแล้ว hitbox เขาดูดมาหาผมอะ ผมก็เลยตีเขาได้นะเนี่ย โหคนนั้นเสร็จละ ไวโคตร ไม่เห็นเลยเพื่อน จะเทรดปะ ไม่เทรดอะลงข้างล่างละ เหยียบแท็บหน่อยเพื่อนแท็บนั้นอะไม่เหยียบนี่โกรธจริงอะ เออ เหยียบสักทีวะ ห่วย เดี๋ยวเราไปกระทืบเครื่องข้างบนก่อนเนาะ ดูดิ เฟิงหมิน ช่วยปะ ไม่ช่วยวะ เดี๋ยวเราวางแท็บตรงนี้เลยฮะตรงหน้าต่างกันเนาะตรงๆเลยมา แถบดำด้วยโหใครก็ไม่เห็นอะ โคตรมืด ลงข้างล่างไป โอ้โหบอลลูไทม์อยู่ยังนาน ข้างล่างมันแถบอยู่นะ ลงไปดิตาบ <laughs> เฟลิก ไม่ใช่เฟลิกเดี๋ยวไว้ สวย โอ้ยเฟลิกลืม จำไม่ได้สักคนอะ โอเคค่อยเล่นไปนะเราเพิ่งได้แค่ครั้งเดียวอยู่เลยสองครั้งดิ เพิ่งได้แค่สองครั้งอยู่นะ ไม่ดีมาเออ นี่ก็แบบจะรอล้มไม้อย่างเดียวอะข้างหน้าไม่แถบนะเพื่อน ผมต้องรอให้เขาวนอะ ตับ <laughs>
Nice.
ด่านก็ไม่ใช่ปัญหานะได้สามรอบแล้วฮะ อีกแค่รอบเดียวฮะ ผมว่าให้เขาช่วยกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมารอบนี้กัน เอ๊ะ ใครมีปัญหาแบบโดนดิแท็บก็ แท็บดำช่วยได้ฮะ แล้วก็อันนี้ วางหน้ากล่องกันเลย ไม่ใช่ดิตรงนี้โอ้โหโคตรเนียน เนียนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสรุปไม่ช่วยใครเลยอ่ะ แม่งเอ้ย quest อะไรวะเนี่ย ได้แค่สามรอบฮะ ไปแล้วสองตาผ่านไป คือเอาตรงผมไม่ฝืนนะก็ ถ้าเกมมันจะจบอย่างนี้ก็ก็ตามนั้น จะหลุดฮุกไหมจะฝืนโชคชะตาปะ เฟิงหมินอยู่ไหนนะคานเครื่องบนปะไม่ผมไม่เจอ ไม่มีใครลุกเองเลยฮะ เดี๋ยวนะ รอยเลือดใครวะเนี่ย What the fuck โคตรบักหาเขาเด็ดไม่เจออยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหหลุมตรงนี้ด้วยนะ <laughs> ห่วยผมว่าผมปล่อยให้เขาเด็ดเขาแห้งตายดีกว่าผมไม่น่าหาเขาเจอละ ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเนียนอะ ผมไม่น่าหาเจอว่ะจริงๆถ้าผมเจอผมจะปล่อยให้เขาหลุดอะแล้วก็ให้เขาแบบวิ่งไปติดแทบผมผมว่าผมไม่น่าเจอละแล้วมีสองชั้นอย่างนี้จะหาไงเนี่ย ห่วย
Five minutes later.
ไม่น่าหาเจอละ โอ้โหดูแรงเขาดิ เฮ้ยผ่านได้ว่ะยิดเคผ่านได้ไงเนี่ยจำไม่ได้ว่าติดตอนไหนวะโอ้โหช่างมันเถอะอย่างไรก็ผ่านอะผ่านก็คือผ่านเลยฮะก็จีจี <laughs>
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。ようやけってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと呼ぶから。